สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะครับสองประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ คือมีประวัติศาสตร์ มีวัฒนธรรมร่วมกันเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าเอ่อช่วงหลังๆเนี่ยกลับมีข่าวความตึงเครียดออกมาบ่อย
ใช่ค่ะ ทั้งในออนไลน์หรือแม้แต่ตรงชายแดนจริง ๆ เลย
ๆ ครับ เราก็เลยไปดูข้อมูลจากบทความวิเคราะห์หลายชิ้น ที่เขาพยายามจะเจาะลึกลงไปหาสาเหตุจริง ๆ ว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ซึ่งแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ก็ชี้ไปในทางเดียวกันนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นภายนอกเยอะเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่มันเหมือนเอ่อหลาย ๆ อย่างมันมาทับซ้อนกันอยู่
เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ลองมาสำรวจปัจจัยพวกนี้แหละค่ะ ว่าทำไมเพื่อนบ้านที่จริง ๆ น่าจะร่วมมือกันดีๆ ในอาเซียนเนี่ย ถึงยังมีความขัดแย้งแบบคุกรุ่นกันอยู่เรื่อย
ครับ ประเด็นแรกเลยที่แทบทุกแหล่งข้อมูลพูดถึง ก็หนีไม่พ้นเรื่องเออปมในอดีต โดยเฉพาะเรื่องพรมแดน
ๆ เรื่องคลาสสิกเลย ปราสาทพระวิหารใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เรื่องพระวิหารนี่แหละ แม้ว่าศาลโลกจะตัดสินตัวปราสาทไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า นู่นเลย ว่าเป็นของกัมพูชา แต่ว่าประเด็นสำคัญมากๆ คือพื้นที่รอบๆอะค่ะ มันยังไม่มีความชัดเจน
อ๋อ คือตัวปราสาทจบ แต่รอบๆยังไม่จบ
ถูกต้องค่ะ มันเลยกลายเป็นพื้นที่พิพาทแล้วก็นำไปสู่การเผชิญหน้ากันของทหารหลายครั้งเลย โดยเฉพาะช่วงปีเอ่อสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อันนั้นค่อนข้างรุนแรง มีการปะทะกันด้วยอาวุธหนักเลยนะคะ
โห ถึงขั้นนั้นเลย แล้วที่น่าสนใจคือ ถึงเรื่องทางกฎหมายมันจะเหมือนมีคำตัดสินแล้ว แต่ในแง่ความรู้สึกของคนมันยังไม่จบจริง
จริงค่ะ แหล่งข้อมูลสะท้อนชัดเลย ว่าคนไทยบางส่วนก็ยังรู้สึกเหมือนเอ่อเสียสมบัติชาติไปอะไรทำนองนั้น
ๆ อืม
ส่วนทางฝั่งกัมพูชาบางกลุ่มก็ยังรู้สึกว่าเหมือนโดนดูถูก ความรู้สึกแบบนี้มันยังตกค้างอยู่ แล้วมันก็พร้อมจะถูกจุดติดขึ้นมาใหม่ได้ง่าย ๆเลย
ซึ่งพอพูดถึงความรู้สึกมันก็โยงมาเรื่องวัฒนธรรม ที่เราเห็นดราม่ากันบ่อยๆในโซเชียลเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องการเคลมกันไปมาว่า อะไรเป็นต้นกำเนิด โขนเอยมวยไทยเอยหรือแม้แต่อาหาร คือมันสะท้อนความอ่อนไหวทางประวัติศาสตร์ที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย
เหมือนกับว่าพอมายุคนี้ที่ซอฟต์พาวเวอร์มันกลายเป็นเรื่องสำคัญทางเศรษฐกิจ ทางภาพลักษณ์ประเทศไปแล้ว การอ้างสิทธิ์ทางวัฒนธรรม มันเลยเอ่อไม่ใช่แค่เรื่องภูมิใจเฉยๆละ
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นเรื่องศักดิ์ศรี เรื่องผลประโยชน์ที่แบบยอมกันไม่ได้ง่าย
และผลที่ตามมาก็คือที่เราเห็นกัน สงครามคอมเมนต์ในโซเชียลที่ใช้คำแรงๆ เน้นชาตินิยมกันสุด
ๆ แน่นอนค่ะ คอมเมนต์พวกนี้จากทั้งสองฝั่งเลยนะ มันเหมือนแบบสาดน้ำมันเข้ากองไฟทำให้เรื่องเล็กๆ บางทีก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับชาติได้เร็วมาก
ๆ อือฮึ
แล้วมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ มันเชื่อมโยงกับปัจจัยการเมืองภายใน แล้วก็ผลประโยชน์จริง ๆ ตรงชายแดนด้วยค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ แหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า แรงกดดันทางการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเอง ก็มีส่วน อย่างของไทยที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อย หรือฝั่งกัมพูชาที่อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจ
ค่ะ ผู้นำก็อาจจะมีความจำเป็นต้องแสดงท่าทีที่เอ่อดูแข็งกร้าวหน่อยในประเด็นระหว่างประเทศ เพื่อรักษาฐานเสียงหรือสร้างคะแนนนิยมอะไรแบบนี้
ประกอบกับปัญหาหน้างานจริง ๆ บริเวณชายแดนที่มันก็มีอยู่ตลอด
ใช่ค่ะ ปัญหาพวกนี้ไม่เคยหมดไปเลย ทั้งเรื่องลักลอบเข้าเมือง การตัดไม้ การแย่งทรัพยากร หรือแม้แต่การเคลื่อนไหวกำลังทหารในพื้นที่ทับซ้อนที่ยังตกลงกันไม่ได้เนี่ย ปัญหาเชิงผลประโยชน์พวกนี้มันก็เหมือนเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยค่ะ
แสดงว่าตัวปัญหามันมีอยู่แล้ว แต่ว่าสื่อกับโซเชียลมีเดียเหมือนเข้ามาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้มันแรงขึ้น
มีบทบาทมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลมองตรงกันเลยว่าสื่อกับโซเชียลเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวเร่งความขัดแย้งเลย ข้อมูลที่อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้าง หรือบางทีก็บิดเบือนไปเลย
ครับ
รวมทั้งคลิปหรือข้อความที่มันปลุกเร้าอารมณ์มากๆเนี่ย พอมันแพร่กระจายเร็วๆเนี่ย มันก็ทำให้คนมองเพื่อนบ้านในแง่ลบได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
เข้าใจเลยครับ บางทีแค่เรื่องเล็กน้อยมากๆ แบบความเห็นส่วนตัวของใครคนหนึ่ง หรือความเข้าใจผิดนิดเดียว ก็กลายเป็นดราม่าข้ามชาติได้เลยนะ
ใช่ค่ะ สะท้อนความเปราะบางของความสัมพันธ์เหมือนกัน ซึ่งความเปราะบางนี้มันก็เห็นได้จากเอ่อสถานการณ์ล่าสุดที่มีข้อมูลสมมุติเป็นกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ว่ามีรายงานการปะทะกันอีกรอบของทหารสองฝ่ายแถวชายแดน
อ้าว มีอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะว่ากันว่าเกิดจากความเข้าใจผิดเรื่องการเคลื่อนกำลังพลในพื้นที่อ่อนไหว หรืออาจจะมีการกล่าวหาว่ารุกล้ำพื้นที่ป่าในเขตทับซ้อนอะไรทำนองนั้น
ถึงแม้จะมีการคุยกันระดับท้องถิ่นเพื่อเคลียร์ปัญหา แต่บรรยากาศ ความกลัว ความไม่ไว้ใจของชาวบ้านแถวนั้นก็คงกลับมาอีก
แน่นอนค่ะ และสถานการณ์แบบนี้มันก็เปิดช่องให้มีการใช้สื่อ ปลุกความรู้สึกชาตินิยม ผสมกับความชิงชังได้อีกรอบ
ครับ พอฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่า ความตึงเครียดไทยกัมพูชานี่มันเกิดจากหลายชั้นจริง ๆ ทั้งแผลเก่าในประวัติศาสตร์
ค่ะ ทั้งความภูมิใจทางวัฒนธรรมที่มันอ่อนไหว แรงกดดันทางการเมือง ผลประโยชน์ทับซ้อนตรงชายแดน
แล้วทั้งหมดนี้ก็ถูกขยายผลอย่างรวดเร็วด้วยสื่อในยุคดิจิทัลนี่เอง
ความสัมพันธ์ของคนธรรมดาธรรมดาในพื้นที่ชายแดน
อ๋อ ระดับประชาชน
ค่ะ ที่เขายังค้าขายกันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปมาหาสู่กัน อันเนี้ยถือเป็นรากฐานที่สำคัญมากๆ
ครับ
แล้วข้อเสนอแนะที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ จากหลายๆ แหล่งข้อมูล คือความจำเป็นเร่งด่วนเลยที่จะต้องสร้างการสื่อสารอย่างมีรับผิดชอบ
ในทุกระดับเลย
ทุกระดับค่ะ ทั้งรัฐบาล สื่อมวลชน แล้วก็พวกเราคนทั่วไปเนี่ยแหละ เพื่อไม่ให้ความเห็นต่าง หรือความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ มันบานปลายกลายเป็นความเกลียดชัง หรือความขัดแย้งที่มันรุนแรงขึ้นไปอีก
ครับ สิ่งที่ได้จากการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้อาจจะสรุปสั้นๆได้ว่าเพื่อนบ้านกันเนี่ยอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง มีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ แต่ไม่จำเป็นต้องมองกันเป็นศัตรูตลอดไปเนาะ
ใช่เลยค่ะ และคำถามที่น่าสนใจที่อยากทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อก็คือ ในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลข่าวสาร ความรู้สึกมันถูกปั่นถูกป่วนได้ง่ายมาก มากผ่านปลายนิ้วเราบนโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ
เราแต่ละคนจะมีส่วนช่วยลดความขัดแย้งนี้ได้ยังไง หรือเราจะเผลอกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความเกลียดชังระหว่างเพื่อนบ้าน ไปโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าอันนี้น่าคิดนะคะ
น่าคิดมากๆครับ ก็ฝากไว้เป็นประเด็นให้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับ